มีมีมีแฟนคลับหลายคนเนาะถามว่ากำลังใกล้สิฮอดถามว่าเป็นหยังแบบคนลาวไปไทยแล้วจึงบ่ค่อยกลับมาสบายดีพ่อแม่พี่น้อง
หลาย ฮอด ฮอดแสนแล้วบ่นี่
สวัสดีค่ะ Welcome back to thip channel ซึ่งในคลิปนี้เนาะพี่น้องทิพย์ก็สิไปหับหมู่หมู่มาแต่ปากเซก็คือสาวเบนทาโก้เนาะเห็นพี่น้องถามหาว่าเฮิงบ่ได้สิลงไปปากเซเฮิงบ่ได้สิไปหาสาวเบนทาโก้อีกเนาะแต่ว่า <coughs> มื้อนี้หันเพิ่นขึ้นมาบ้านเนาะพี่น้องมาตั้งแต่มื้อมื้อวานนี่บ่มื้อวานหรือมื้อก่อนเนาะแล้วก็ชวนกันว่าสิไปกินสินดาด <laughs> ให้เพิ่นเลี้ยงสินดาดเนาะพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นถูกเลขห้าร้อย ห้าร้อยปลายกว่าล้าน ประมาณล้านปลายกว่าบาทเนาะ <laughs> ก็เลยแบบว่าเพิ่นมาแล้วให้ให้เพิ่นไปอั่นเลี้ยงสินดาดเพิ่นให้ชวนที่ไปหาแมงแคงแต่ว่ากินสินดาดก่อนแล้วจึงไปหาแมงแคงเนาะแต่ว่าตอนนี้มาธุระหน่อยหนึงเดี๋ยวสิกลับไปแล้วก็จึงแวะหาเพิ่นแล้วก็ออกไปเนาะมื้อวานนี่ฝนตกเนาะพี่น้องตั้งแต่มื้อเราไปเฮ็ดกิจกรรมแล้วก็มื้อวานนี่อีกโอ๊ยสิผิดประจักนี่จอดข้างนี้นี่เนาะตันเด้เอาไปแล้ววะเจตัน <laughs>
นั่งซ้าย
ทางหลัง
โอ้ยก็ได้ให้กูนั่งข้างหน้า
เออบัดนี้เดินทางเนาะพี่น้อง <laughs> เอามากจะคน
ร้านกูไปบ้านไปกินปลาบ้านนี้เลยมั้ย
เออพวงบ่ได้มาวะ
โอ้ยมาแจกกูเอาลูกมานั่งหน้าร่มๆจะสิ
เอออาลูกว่าหั่นน่ะ
เออ
อืมอืม
เดี๋ยวกูจะได้หามันแข็งบ่แหละมันเนี่ย
โอ้ <coughs> แม่งแข้งอะอยู่ล่างบ้านนี่
ไปเข้าไป
อันนั้นเอ่อเป็นได้ได้ก็คือว่าได้ถึกเลขห้าร้อยล้านยังบ่ได้เล่าซ้ำ
มึงอัดคลิปแล้วเนี่ย
เออกูอยากรู้ที่ไปที่มา
มันเป็นการสุ่มซื่อๆอืม
ซุมละถึกสิวะ บ่ได้พันบ่ได้หยัง
อ่า
อืม
อ่า
ได้ไปคอบ่
ก็คือท่านสร้างท่านมาบุญผเวทอยู่ข้ามวัด
เออท่านสร้างก่อนแล้วจึงถูกบ่คิดว่าถูกแล้วจึงท่านบ่แม่น
บอท่านสร้างท่านมาก่อน
ท่านสร้างท่านมาแล้วเออแล้วเฮ็ดจั่งใดซื้อแล้วก็ถูกเลย
ชื่อเข้าไปแห่เด้เขากับผู้ชาแบบเท่าไรเท่าไรอย่างนั้นนะ
อ่าแล้วไปซื้อนำตัวใดจึงว่าไปสุ่มตัวนั้น
เอ้ามันก็มันก็ออกสร้างมาป้าแต่ว่า <laughs> มันเรียนกันเลย
บ่
อืม
แบบแบบว่าอิหยังเราซื้อแนวใดมันนั่นซื้อเลขสร้างสิวะ
มันออกหมดแล้วมันก็มีสร้างป้า
อ่า
มา
อ่า
เขาแห่ลงย่างเขาแห่ถึงหมดเลยแล้วเขา
สันบ่
มันบ่แม่นเลขหกโต
เลขหยัง
มันเป็นเลขนำสัตว์พันหนึ่งต่อหกห้าร้อยล้านนี่
พันหนึ่งห้าร้อยล้านเลยว่ะ
อ่ะเราต้องซื้อสี่โต
อ่าที่ถือนี่ซื้อสี่โต้แม่นบ่
สี่โตเรียน ถือโตสัตว์
บ่เข้าใจ
บ่ได้ถือตัวเลข สมมุติว่ามี
โอ้หมายถึงว่ามันออกจากจากจากสัตว์จากสันหาก็ต้องตามนั้น
เออ แม่น
สลับวางกันก็ได้สิวะ
บ่ได้ สลับวางได้แต่สิบล้าน
เออนั่นน่ะบ่ เซียนเลข
ถ้าแต่ว่าตัวถือเลี้ยงโตสามตัวเลี้ยงทางหลังก็ได้สิบล้าน
อ่า
ถ้าว่าถือสลับมันบ่ถือก็ได้ห้าล้าน
แนวนั้นเออแต่ถ้าถูกเรียนเลยแหละ
ถ้าซื้อ ถ้าถือสองตัวท้ายหาก็ได้แต่สองแสนจังซี้นะประมาณนี้
อืมแต่ว่าลิ้นบ่เป็นซุพอบ่ได้ถูกเลขหั้นล่ะ
<laughs> กูก็ลิ้นบ่เป็น <laughs> กูยังงงอยู่เอาใส่เอ้ยมองเสียบอันนั้นเด้
อันนั้นนั่นนี่เด้ไผก็ถามหาว่าอัน
เปิดเพลงได้
เปิดเพลงหวะบลูทูธเด้โอ้ยจักสิเปิดหยังไกลๆเด้
เอากูอยากฟังเพลงเออมึงสิวันอ่ะคลิป
บ่นะเปิดก็ได้
กูมาไหว้ฐานเนี้ยพอ
เออเมื่อกี้วะ
อ๋อ ได้หาดเอ้ยจุกแล้วเปิดบ่
เปิด บ่ว่าปิดว่ะ
คันบ่เปิดก็ไปกินเฟอหาดไอลินดาเนี่ยมันจังไหว อย่ามันสวย
โบ้ยอยู่ อันนั้นเด้
เอ๊ะเราดึงอันนี้ลง
ลูกเขาฮักกับอันไหนบ่ เนื้อก็เปิดบ่หรือแนวใด
กูกลายมาแล้วก็บ่ได้เปิดนะ
นี่เด้เราก็เอาอันนี้ออก เดี๋ยวเราเปิดเก้าโมงเด้ <laughs> แม่ค้าเปิดอยู่บ่แม่ค้า เปิดอยู่บ่
ชินดา
อันสีดาน่ะเปิดอยู่บ่ เออเออคิดว่าบ่ทันได้กินได้แล้วตินี่ เออเออ
มันคงไปที่ถ่ายคลิปก่อนจังลงมากินหรือว่าไหวอยู่บ่เราเห็น
โอ้ยกินก่อนนะกูก็บ่ทันได้กินข้าวเช้า
เออมึงหิว
อืม
กูเต็มหมักแล้วได้กู
ประมาณ ยังก่อมึงก็ได้เบิ่งบ่คลิปเกี่ยวกับตามหาญาติหั้นนะ
เบิ่งบ่เท่าใด
มีหลายมีมีมีแฟนคลับหลายคนเนาะถามว่ากำลังใกล้สิฮอดถามว่าเป็นหยังแบบคนลาวไปไทยแล้วจึงบ่ค่อยกลับมาเพื่อนทิพย์นี่เคยไปหั้นก็มีมีอ้ายเนาะแต่ว่าอ้ายกลับมา
คนเบิ่งหลาย ฮอด ฮอดแสนแล้วบ่นี่ อืม
แล้วก็น้าบ่าวอิหยังก็ไป <laughs> ไปเกือบเบิดซุคน
อืม
แล้วก็อันนี้ จักคนก็ไปไอ้บิ ไอ้คำดี
ไอบี ไอคำดีซาลีกิลา
กิลาด
เอ้ยนี่
อ่า
เสียละ
หาคนเนาะ ไปนะ
แต่ว่าเอื้อยถือขายซองเอ้ยนี่ก็เรียกถือเอาไปขายแต่ว่าเขาต้นนี้เออ
นี่มาได้ ส่วนหลายคันไปแต่กี้ก็
นี่มาได้ เขาเอาไปขาย
มีแต่ ถูกเอาไปขายเนาะเพราะว่าไปบ่ถูกกฎหมายแน่แล้วก็
บางคนก็เสียเลยเนาะ เสียเลย
เอ้าอีจีกันได้ยังบ่มาบัดนี้
อ๋อ เอ้ยนางหั้นเด้นางเขาอีเฟิง
ไอ้นางเนาะน้องเขาอีก
เออ
ก็เอื้อย
เสียเลยหลายอ๋อ
เสียเลยสองคนยังบ่เห็นเนาะพี่น้องทิพย์คนหนึ่งแล้วก็พี่น้องหมู่
อ๋อ
หมู่อีกคนหนึ่ง ก็บ่ได้มาเลยและ ในแบบว่า <laughs> ลองเว้าดูคิดว่าเป็นหยังแบบคนลาวส่วนหลายไปแล้วบ่กลับ นานๆที่แบบเพิ่นก็มีแบบอ้ายเอื้อน้องไปอยู่พุ่นบักหลายๆคน
หนึ่งเขาอาจสิไปพ้อแบบได้ลูกได้ผัวอยู่พู้นเนาะคิดว่านะบางเทื่อก็บ่จักทางมาบ่บ่รู้การติดต่อคิดว่า
อันน่ะมันมีเคสเคสสองเคสสามเคสเนาะอยู่บ้านตะนูนหั้นน่ะ
อืม
แล้วบัดนี้หั้นน่ะ
เออกูอยากเห็นหนองหลวง
อยากเห็นน้องหลวงก็ไปแล้วบัดนี้เนาะมีผู้หนึ่งหั้นเลาว่าเลาหั้นอยู่หนองบัวตะนูน
อืม
แขวงจำปาสักว่าซั่นปากเมืองปากซองบ่แขวงจำปาสักสินะแล้วก็เลยแบบเอ๊ะมันมีบ่หนองบัวตะนูนอิหยังทางนั้นเด้ที่เคยโทรถามหั้นบ่มีที่แท้หั้น
ต้องถามเพียน บ่มีดอกมีแต่บ้านตะโนนอันนี้
ที่แท้บ้านนั้นตะนูนอันนี้หั้นแหละแต่แต่เขาหั้นบ่จื่อว่ามันขึ้นขึ้นกับบ้านเมืองสองคอนหั้นน่ะ
อ๋อ เออ
มีแต่บอกว่ามันไปทางละหาน้ำแบบเขาข้ามเขาย่างจากบ้านนะไปข้ามทางปากซองหั้นน่ะ
อืม
ทางทางจำปาสักหรือทางใดเนี่ยแต่ว่าจื่อแต่ว่าลงทางใต้ทางเขมราฐ
บ่แต่ทางตะโนนมันสิติดกับสาละวันเด้อเฮ้ย
บ่
ทางตะโนนเนาะ
ได้ยินว่าไปข้ามทางเขมราฐส่วนหลายนะแล้วบัดนี้ก็เลยแบบว่าก็บ่จื่อว่าอยู่อยู่เมืองอิหยังหั้นน่ะแต่ว่าจื่อว่าทางใต้หั้นนะ
อืม
แล้วทีนี้ก็ถามไปถามมาว่าบ้านเพิ่นน่ะมันอยู่ใกล้กับอิหยังสุดท้ายก็ขึ้นกับเมืองชลเนาะคือเมืองชลเรานี่ตั้งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด
อืม
แปดสิบเจ็ดเราก็เป็นเมืองใหม่ซึ่งแต่กี้หั้น
แปดสิบเจ็ด
เมืองชลเมืองชลนี่อ่าครึ่งหนึ่งหั้นขึ้นกับเมืองสองคอนอีกครึ่งหนึ่งหั้นขึ้นกับเมืองจำพรหรือว่าเอิ้นแถวแถวนี้ว่าตาแซงหนองพำห้วยส้มเขาเอิ้นแต่กี้เนาะแล้วทีนี้ก็ฮอดพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ดหั้นจึงมาเริ่มตั้งเมืองใหม่จนถึงทุกมื้อนี้บ้านโนนคูไปอั่นตลาดนี่ยังเอิ้นเมืองใหม่อยู่เดะ
เออเอิ้นเมืองใหม่
แม่นบ่ หั้นแหละก็เลยเพิ่นก็สับสนว่าบ้านตัวเองอยู่บ่ใดแล้วก็
อืม
ถ้ารุ่นนั้นที่สี่ห้าสิบปีคืนหลังหั้นน่ะแล้วแม่นไปถูกขายเบิด
อืม
แล้วคิดว่าที่มาบ่ได้นี่ก็คือแบบตานเว้าหั้นเนาะบางทีแบบ
ไปได้ลูกได้ผัว
ถูกขายไปแล้ว เพื่อสิฟื้นตัวได้หั้นน่ะบางทีอาจจะอยู่ในหั้นหั้นหลายปีพอออกไปแบบก็เพื่อสิแบบประยุงพยุงบ่พยุงแบบ
โตะพยุงตัวเองได้
ตัวเองได้หั้นน่ะแล้วก็อาจจะใช้เวลา
บางเทื่อก็ถูกแบบถูกแบบบ่ให้ออกจากเรือนเลยได้เป็นสิบซาวปีก็มีได้
เออ
ในคือในข่าวพวกเมียนมาอิหยังค่ะ
หั้นแหละแล้วบัดนี้เวลาออกมาได้เนาะสมมุติว่าตั้งตนตั้งตัวได้ผัดมีผู้รักผู้ฮักก็ฮักเอาเลยเพราะว่ามันก็สิว่าจั่งใดหาที่พึ่งเนาะ
ผู้รักอักอ๋อ หาที่พึ่ง
พอหาที่พึ่งได้ก็มีลูกมีเต้าบัดนี้มีลูกมีเต้าก็จากลูกจากเต้าไผก็บ่อยากจากในเมื่อบ่อยากจากแหน่แล้วก็ก็อยู่แบบนั้นอยู่แบบนั้นแล้วก็คันว่าสิมามันก็ต้องใช้เงิน
อืม
พอเรามีลูกมีเต้าฐานะก็บ่ค่อยว่าจะดีพอกินพอใช้การเดินทางครั้งหนึ่งมันก็หลายแหน่แล้วก็
อืม
ก็อาจจะแบบบ่สะดวกที่จะมาคนเดียว
อืม
มันก็เลยยุ่งยากแม่นบ่ แล้วก็
จะติดต่อพ่อแม่ก็บ่รู้เบอร์โทรก็มีเพราะว่าเดี๋ยวนี้เขาใช้แต่อินเทอร์เน็ต
แม่น บ่รู้เบอร์โทรแล้วก็
อ๋อ
แบบว่าบ่รู้คนที่ว่าอยู่บ้านเดียวกันหั้นนะ บ่บ่มีบางทีแบบคน
อืม
คนที่ไปนะบางทีเพิ่นก็ได้ไปอยู่เดี่ยวๆที่บ่มีคนลาวอยู่แถวนั้นเนาะมันก็หาทางกลับบ้านบ่ได้หาข้อมูลติดต่อบ้านบ่ได้หั้นนะ
อืม นางมีผักเทียมมักพริกบ่
เฮ็ดให้คนส่วนหลายก็บ่ได้มาเนาะ แล้วก็
อืม
อ่าบางคนก็อาจจะมีแบบไปอยู่ในเมืองแล้วก็แบบหลงแสงสีอิหยังหั้นนะเราเคยอยู่หั้นแล้วก็หั้กอยู่หั้นเลยเนาะคือมื้อก่อนนี่ทิพย์ก็ได้โทรถามแบบแฟนคลับว่าเป็นหยังคือบ่ได้มานะก็เหตุผลก็คล้ายๆที่เราเว้ามานี่แหละเนาะบางคนก็ว่าคันมา
อืม อ๋อ ผู้นี้บ่คนดังฮะลูกไอ้จุกนี่
แม่น
พี่น้องรัดทางตะโกนเด้อพี่น้อง
อืม
นี่บ่
แบบว่าบางคนก็แบบว่าไปอยู่พู้นละคันว่าสิมามาบ้านก็บ่รู้ว่าสิเฮ็ดหยังแม่นบ่
อือ
บ้านเรามันก็บ่มีแนวเฮ็ดคือคนคนที่ว่ามาช่วงโควิดนี่น่ะก็มีหลายคนที่ลักไปแบบผิดกฎหมายอีกเพราะว่าถ้าด่านเปิดก็บ่รู้ยามใดสิเปิดก็มีคนลักไป
อยู่บ้านเราหั้นเด้เออ
แล้วก็แม่นอยู่บ้านเรานี่ก็หลาย
ถูกตัว อ๋อเอื้อยข้อยหั้นไปรอด
เออบ้านเราอะนะบางคนไปบ่รอดก็ถูกจับมา
แต่ว่ามันมีบัตรแรงงานอยู่แล้วคันไปรอดแล้วก็รอด
อ่าแล้วบัดนี้คันมาอยู่พี้ก็บ่มีเวียกเฮ็ด
อือ
คืออย่างเช่นแม่ที่ขายเครื่องอยู่ตลาดนี่เดะ
อือ
แบบยามช่วงโควิดนี่ลูกกลับมาหมดแบบคนอื่นหั้นน่ะลูกกลับมาหมดเนาะเขาก็บ่มีเงินแบบว่า
ก็บ่ได้ขายเครื่อง
แม่นเครื่องก็บ่ได้ขาย
เว้าง่ายง่ายคือตอนนี้สภาพสถานการณ์บ้านเมืองเราเนาะ
แม่น
มันอันนี้มันแย่แรงบ่แม่นแย่ส่ำหนึ่งหนึ่งประชาชนบ่มีเวียกเฮ็ดงานทำเพราะว่าหยังค่าครองชีพมันสูงแต่ว่าค่างานจ้างมันต่ำซื้อหยังก็บ่ได้น้ำมันจากที่ว่าโลหนึ่งหะลิตรหนึ่งเจ็ดแปดพันกีบสิบแปดขึ้นเป็นสามสี่เท่าโต
แม่น วิทย์ โทรศัพท์
ป๊าป๊าโทรมาได้ได้นี่แม่ทิพย์นี่
<laughs> หวายเอาดำล่ะเนาะ
โอ้ยบ่ได้ดำลูกมันขาวๆเลย
บ่ได้ดำบ่
นี่เอ้านี่
เอาเอากระดูกอีก
กระดูกเท่าไร
โลหนึ่ง
ต้น
พอข้อยก็ขายหมูจะซื้อหมูนำซีพีบ่
เจ้าเจ้า เออแม่นแหละ
ตอนนี้เนาะเราก็มาเวียกทางพี่เนาะพี่น้องมาธุระ
กระดูกนี่เนาะโลหนึ่งเนาะ
โลเท่าใดซีพีส่ง
ส่วนตัวพาตันมาแล้วก็
ฮะ
ตอนนี้เรามาแวะตลาดเป็นตลาด
ซีพีส่งเท่าใด
ยังเกาะ
นัดเนาะทุกๆวันอาทิตย์
จะซื้อเป็นโตบ่
ซื้อเป็นโล
ซื้ออยู่แก่งกอกบ่หรือว่าขายเขาขายเป็นสีกบ่
บ่อนนี้เคยมากับน้องนาเคยพาน้องนาพาทัวร์มา
บ่ตามหลักสามขายเป็นโตโลด
อ๋อไปซื้อหน้าฟาร์ม
ขายเป็นโต เจ้าแม่นแหละ
เอากระดูกขาง
กระดูกข้างเนาะ
อ๋อ
เดี๋ยวสิเอาออกให้งามเลย
โอ้หมากอัน
แต่ของข้อยมันเป็นบริษัทเบทาโกบ่แม่นของซีพี
มะขามนี่หวานอยู่บ่วะ
เออ อันนี้บ่แบบว่า
มะขามมาแต่ไสนี่
แบบว่าเขาหุ้นส่วนนะ
โอ้เสือ
โอ้เป็นเกษตรกร
เจ้าแม่นแล้ว
โลเท่าไหร่
เกษตรกร
เอานี่ใส่ยุบนี่ใส่
เออเอาโลดอะ
ใส่
เออ กระดูกโลเท่าไรซะ
สามสิบห้านะ
เออเอาใส่สี่สิบเลย
เออ เขาว่าฟังกันสิเว้ากระดูกซี่โครงนี่สี่สิบลืมเอาเว้ากระดูกตัวนี้กัน
โอ้ยาสาวโลนึงตืมแหน่กระดูก
โลนึง เด้ตื่มให้เลยเด้เลยบักละลาย สองกำเลยตื่มให้
สันคอบ่มีบ่
มีนั่น เอาบ่ มีสิเอาออกให้
เฮ้ยมึงซื้อหยังเฮ้ย
มะขามมักกินมะขาม
ม่วงหวานนะ ม่วงแซ่บนะ
อืม มาเลาะเบิ่งผักเนาะ แลงเราสิเฮ็ดบาร์บีคิว
อืมตาสะออนผักบัว
อืมผักเสริมงามเลย อืมกับบัวละพายนั่นล่ะ หอมเลย หอยเชอรี่ เรียกผักธรรมชาติผักอิหยังว่านี่นี่บ่เคยเห็นโดนแล้วเนาะ
เอ้ยผักอันนั้นต้องเรากินกับอันตำบักหุ่งอิหยังหั้นแหละ
บ่ได้เห็นเลยเด้อบ้านเรา เพิ่นลัดธงมาตลาด
น้อยเท่าไหร่
นี่ต้นนี้พอดีตำ
เท่าไหร่ล่ะ
สิบสาม สองพันสามพันหาอันนี้สิบอันเป็นหน่อย
สิบพันบ่ได้บ่ เอาหน่วยนี่แหละ
เอาประกอบเลยเนี่ยตีนตำบักหุ่ง
ผักเสริมบ่
อืม
สองสองพันสองสอง
เงินยังมีวะ
กูเบิ่งก็ได้
เป็นเท่าใดเกาะ
มึงนี่มีให้กูตลอดแล้วกูก็เลยอันนี้ นี่เด้
สิบสาม
ได้ได้ก็เติมเอามา
เอา
เออผักเสริมนำเด้
เด้นี่นี่เอา เอาผักเสริม
อืมงามขนาดเนาะ
กล่องละพันบ่
สองพันเลย
หน่วยเท่าใด
เอากล่องหนึ่ง
หน่วยสิบสามต้นหน่วยละสิบพันสี่พันแล้วก็ พักเสริมมันยังบริเด็ดถ้ากระเด็ดตัวเดียวมันละงาม
เออ
สิบเจ็ดกับหนึ่งร้อยสวรรณเขต
สิบเจ็ดหนึ่งร้อย ยังบ่ได้ไข่บ่ ไข่เลยได้ เอ้ามันก็ไข่เลยนะ คิดข่อยไปเปิดกระโปรงหน้ารถ
กูก็ว่าอยู่ว่ามันปวดกระโปรงน้ำ
<laughs> ใส่เอ่อเดี๋ยวนี้น้ำมันขึ้นวะมันก็สิลงอยู่วะ ยังขึ้นวะ
ใช่ว่า
คือสิอยู่โตแหละขึ้นหว่างสองสามมื้อขึ้นหลาย
เอาใส่เต็มถัง อันนี้เฮาสิใส่ งบตัวนี้สิเอางบโตที่ว่าเพิ่นให้เติมเติมน้ำมันหั้นเนาะประตูแม่ตู้จากรัฐอลาบามาเฮาสิเอางบตัวนั้นมาใส่ ขึ้นแฮงอีหลีสิบเจ็ดพันเดี๋ยวนี้จักบาทนี่ มันสี่สิบเจ็ดบาทพุ่นตัว
เดี๋ยวเดี๋ยวหาให้เบิ่ง สี่สิบเก้าบาท
สี่สิบเก้าบาท ตายคักคัก สี่
เฮ้ยนั่ง
ฮะ
มื้อหน้าเวลามึงใส่น้ำมันมึงก็ต้องใส่แหวนนะ
เป็นยัง
มึงเปิดเครื่องรถเด้ มันอันตราย
อะไรวะ น่ะ
เด้เข็มมันจำเลย
ซ้ำมือนั้นแท้ๆมือนั้นล้านกับหกสิบพัน เจ็ดหอแท้
น้ำมันเธอว่าน้ำมันมึงเหมือนแห้งอีหลีเด้อนี่
น้ำมันมือนี้ยังยังยังสูงกว่ามือนั้นอยู่เลย มึงดูนี่หกสิบแท้ๆหกสิบเอ็ดเลย อ่ะหกสิบสองยังยัง
ถ้ามันไปแล้วนะหอแซนแล้วนะจะได้ก็เต็มทาง
ฮอดแสน หกหกสิบห้าเลย
เต็มทางมึงขี่ได้เป็นเดือนหัว
โบ้ยเป็นเดือนได้ได้แต่มหอดทิศซ้ำตัน
นี่กูเสียมึงว่าวิธีใส่น้ำมันรถมึงอย่าใส่แบบพัวกูเด้อ
เป็นยัง
คันใส่ไว้หลายแล้วก็บ่ต้องใส่หยุดใส่หย่อนก็คือหากะว่ามันสิหมดแล้วเฮาจังฮู้ว่าเฮาแล่นเท่าใดอันนี้ตกหน่อยหนึ่งใส่ตกหน่อยหนึ่งใส่แล้วหมดแต่เงิน
เออ หลานคือบอกให้มันหอดเจ็ดสิบคือให้หกสิบเก้าไป
มันหล่นเลยเด้เฮ้ย
หลานกับเจ็ดสิบอ่ะ
อ๋อ
บ่แม่นหลานก็หกสิบเก้าอ่ะ
มันมีปลายมั้ย
<laughs> ใช่ล่ะเอามาจ่ายไปเอามานี่
ยังย่างอยู่บ่อันเงินมึง
<laughs> โอ้ ไปขายอันกระโปรงรถ
ใส่กระเป๋าคันแอลไปใส่เลยเดียวนี่
มันยังมันยังยั่งอยู่บ่เลยเดี๋ยวนี้
กระเป๋าคันแอลไปใส่ละ
หนึ่ง เอาไว้เฮือนบ่ได้ใส่ละสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบล้านหนึ่งก็บ่ได้บ่ <laughs> อ่ะ มีบ่ไปเจ็ดสิบได้ได้มี
เอ๊ะใบหน่อย นี่
ห้าพัน
กูจับซะดอกเอ้า นี่
ยังอีกห้าสิบ
ห้าสิบอืม
เงินเพิ่นให้ใส่น้ำมันพอดีเบิด <laughs> หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
พอดีหลอยเรียน
เพิ่นให้น้ำเพิ่นก็ให้ร้อยเหรียญเลย
อ่ะไป
<coughs> มา <laughs> กลับมาเฮือนแล้วเนาะพี่น้อง
มา ไม่
เพิ่นอยากไปแหย่ไม่แข้งว่าซั่นก็เลยพามา
สิบปีบ่ได้หยังจักเทื่อเด้อเฮ้ย
จักมันยังมีหรือบ่แล้วนี่ อยู่หน้าตัวเอง
ไอ้พ่อนางคือเก่าเนาะ
อยู่นี่ ก็อยู่นี่อันนั้นกกจิกหรือกกอิหยังนั่นนี่ บอยมันมืดละบ่มันใบมันจะแก่แล้วนี่ ยังบ่วะ ใบมันจะแก่แล้วนี่ เขาเอาอยู่สี่ห้ามือก่อน เอ้ยยังอยู่นะเด้นี่นี่ มึงเก็บเด้อมึงเก็บนี่นี่ให้มัน ให้เขาตีกัน
กูกระทือศพมือมายังวะ
เอาตี ใส่ ใส่มาดิมีนะ เอ๊ะต้อง <laughs> นึกเกิมมันเลยนะ
มีเกินเดียว
แล้วนี่ที่นะเดี๋ยว แก่แล้ว
อืม อืม
เด้ มีตั้นนี่นี่เห็นบ่
ใช่
ข้าว ท่าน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  นี่ใส่เหรอ คนมีแฟนจะแลน มันแบบแก่มันหรอ
ได้อยู่ได้ทุกคนเอ้ย
ตกอย่างนั้น
ตามผู้ทิมเลย
ไป ต้องที่นี่ยุคมันบ่มีแนวปูเนาะ
อืม แยงมีบ่
บ่มี เออนี่มันตกมันนี่นี่เก็บเก็บมันสิเข้านะนี่ นี่นะนะนะนี่นี่นี่
ใช่
อันนี้ ไล่อยู่แต่ เคลียร์ขี้ดินหาออกก่อนแต่เคลียร์เคลียร์นี่ออกก่อนดูสั่ง ถูไปเคลียร์มันจะตกนั่นน่ะนะให้ได้เขานะ
ใช่
พอมาเดี๋ยวนี้ หาตกแล้วป้ามีแต่ไม่แก้ข้าวนะเข้ามานะ หาให้มา ฮัลโหลนี่นี่นี่
นั่ง มากูสิผาดกู
ให้เขาเก็บก่อนมันนี่นี่นะ ข้ามทางล่างค่ะข้าม อันนี้ก็คือผลงานที่เอาไปเก็บมา <laughs> ได้แจวหนึ่ง กะจบเป็นทีมหอยเนาะพี่น้องสำหรับทริปหนึ่งวันกับหมู ที่ว่าเพิ่นมายามเนาะก็คือตั้นนะเพิ่นมายามแล้วก็พอดีเมื่อวานนี้เขาก็ไปไล่บอนพาเพิ่นไปทำธุระส่วนตัวไล่หมองเนาะแล้วก็ไปหลอดตลาดหาซ่องบอน แล้วก็มากันตอยแม่งแข้งเนาะเพราะว่าหมูอยากกินแม่งแข้งแต่ว่าแต่ละบอนหันอยู่ตลาดบ่มีขายเนาะแล้วเพิ่นก็อยากก็เลยแบบพาเพิ่นไปสองห้าแม่งแข้งก็ได้หน่อยนึงพอได้แจวเนาะก็ถือว่าเป็นเทียมหอยเนาะ หนึ่งวันกับหมู่เนาะพี่น้องที่ว่าเพิ่นก็ด้นๆได้มาบ้านเทื่อนึงหรือว่าด้นๆจึงได้เจอกันเทื่อนึงเนาะกะคลิปนี้กะ ประมาณนี้เนาะพี่น้อง <laughs> พักผ่อนหนึ่งมื้อกับหมู่เนาะมื้อ มื้อหมู่มากะ คลิปนี้ก็สิจบไว้เพียงเท่านี้เนาะพี่น้องขอบคุณหลายๆเด้อตอนนี้ฮอดแสนซับแล้วขอบคุณพ่อแม่พี่น้องผู้สุขุสุขคนที่อยู่เคียงข้างมาที่คอยคอมเมนต์คอยกดไลค์กดแชร์ให้มาโดยตลอดเนาะกะสิตั้งใจเฮ็ดคลิปสิตั้งใจเฮ็ดกิจกรรมให้ดีๆเนาะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับตอนนี้สบายดี